อันนี้ดาบน้ำ ดาบน้ำที่ไหน ดาบน้ำ โอ้ มันคือดาบน้ำ
เดี๋ยว ตัด ตัดปุ๊บ ครับ ตัดไม้ไผ่มันครับ ปุ๊บ ครับ ยัง ซูมแล้วไปที่ไปเลยไหม มาดูเพื่อนบ้ากันนะครับ พี่ ทุกคน มาเล่นอะไรกันดี สควิดเกม เกมลุ้นตาย สับด้าน ฮึบ อ่ะ โอเค สับด้าน โอเค ครับ เล่นอะไรกันดี สควิดเกม เกมลุ้น ไม่ ไม่ ไม่
เชื่อตีทีเดียวขาด
ไหนลองตีหน่อย มา ได้ฉันจะไปที่นู้นอ่ะ มา
ตีที่ไหนอ่ะ
โอ้ คมมาก
ยังคม น้อง ดูนี่นะ ไม่ครับ
มา นี่เอา
ดาบเขาคม
อยู่ไหน ถือกล้องได้ไหม ถือไปยัง อ่ะ
โอเค ไหน
เอ๊ะ ดีมาก อย่าให้มีอะไรเกิดขวาง
มันภาพไม่ชัดว่ะ
บ๊ายบาย หนึ่ง สอง คนดูนะครับ
โอ้
โอ้
โอ้โห ทีเดียวขาดครับ
เดี๋ยวมาลองกับกิ่งไม้นี้ดูกัน
โอ้โห ทีเดียวหักครับ นะถือลองทดสอบดาบเขาอะ
เดี๋ยวขออีกนิดนึงนะครับ ดูสิครับ ท่านผู้ชม อันนี้นะครับ นี่นะครับ หักเลย
มะขามครับ
หักเลยมะขามหักเลย
น้ำถือ ถือ
โอเคครับ มากับคนถือ
มาดาบผมนะครับ
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวผมจะไปเด้อฮะ ดูแน่นะ ตีบอกเลยว่า
โอ้
คุณกระจายฮะ
เรียกหักเลยดูดิเนี่ย เห็นไหมอ่ะ
บอกเลยว่า ดาบผมนี่แรงจริงฮะ
หนีนะครับหนีนะครับนายหนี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  คุณเห็นไหมเห็นไหม
มาเดี๋ยวผมตีให้ฮะ
เออจับ ให้หน่อยครับจับให้หน่อยครับจับให้หน่อย จับมาที่กิ่งไม้กิ่งนี้ โอ้
น้าก็ซูมดิมันมองไม่ค่อยชัด เขาซูมเพราะว่ามันมองไม่ค่อยชัด
เอ๊ะ
เอาออกมาแล้ว
ฮะ
เอาเนี่ย แต่ดูนี่นะ
เดี๋ยวผมขอนะครับ ผมขอเลิกคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพอดี